Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ ไลน์ เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น มาเรามาเล่นตัวตามใน World เห็นเล่น Ryze กันเยอะมาก
If I fall,
ตัว สเกล
the scroll must be destroyed.
เกียร์หน้าป่าเนี่ย เกียร์หน้าป่าก็เล่น
Are you following me?
เฮ้ย ทินเดอร์แมร์ไปเวทเหรอ
They come for the scroll!
ผมน่าต้องไปด้วยวะเนี่ย
I like my tragedy narrowly averted.
ไปอยู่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 โอ้โหโหโหอันนี้ไม่น่าไหวฮะ ไม่มีอะไรแล้ว สองวีสามไม่ไหว เอ้ย การเล่นแฟตคิวดิ วลาดแฟต แฟตโกดอ่ะ มันเติมไว
Dead waste precious time!
การเล่นโดนไดอุ้ย
Their minds couldn't handle. I'd like a good night's sleep.
เอ๊ะ
Trust no one, especially those who
อันติเฉย <laughs> อ๋อ เกียร์หน้ามา
Power changes everyone. Fix. Ah, Runeterra.
เอามาดิ
So endearing, so foolish.
เอ้า
Please, you want to live.
โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ
One more needless death.
ไปดันดีกว่าวะ บน โดนอีกแล้ววะ
I care about the
โอ้ยน่าสงสารศูนย์สามละ <laughs> ลำพังยืนเลนก็สู้ไม่ได้แล้ว
Time to reflect on what we have learned.
ออกระดับ เอ็ดก่อน ยังไงฮิตแมเหมือนวลาดจะไปหาวะ เฮ้ยโอ้โห ยังไงแอดมันใคร <laughs> ผัวตีเมีย มันสโลว์ เออ <laughs>
In an instant, all could be gone.
น่าจะตาย วลาดไม่ได้แอสซิสต์ด้วยโอเค
I could tell you what's on this scroll, but then I'd have to obliterate you.
เกียร์หน้ามาอีกแล้ว อันติไปไหนวะ
They want to read my scroll.
อุ้ม รอได้สองอันติ
The last thing they read. Target.
อยากอันติไปล่างวะ
They know so little of the world they live in.
เฮ้ยมันมุดแล้ว <laughs> แฟดโกดด้วย <laughs> โอ้ my god
Fix.
รอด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  มันจะแฟดอะไรเยอะแยะวะ
Civilization. I remember when I was part of it.
ฆ่ามันดิเพื่อน <laughs> โอเค โอเค สวย ใครที่กำลังหาอะไรดูอยู่ผมขอแนะนำนี่เลย Shark Premium รวมทุกแอปสตรีมมิ่งไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการ YouTube Premium และโปรโมชั่นดีๆโคตรเยอะ รวมทุกแอปสตรีมมิ่งครบจบที่เดียวต้อง Shark Premium เท่านั้น เดอะแมได้ลิฟต์ป่าวะลัมเบิลเหมือนจะมา เฮ้ยการเล่น การเล่นมูฟ ชิบหายไม่น่ารอดอ่ะ
All that
ไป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  เอ๊ะ เฮ้ย มีคนมา โอ้โคตรไม่คุ้ม มันมีอันติ ก็อันติอะอมตะ เฮ้ย ผมฆ่ามันได้เปล่านะ ของมันเยอะจัดเลย น่าจะยากอะ ถ้าไพ่มาได้ไหม
No time to talk.
สวย ทะเลไปไม่คุ้มน่าจะดันต่อเดี๋ยว
Another joins the energy.
เคียร์หน้าก็เกิด ใจเย็น เฮ้ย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  เฮ้ย ตอนนี้เจอตัวเคาน์เตอร์ด้วย ในแข่งก็หยิบแคสเซียเปียมาเคาน์เตอร์ไลท์ โอ้ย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 แรงวะ
All this would be so much easier if I didn't give a damn.
แค่นั้นแหละ สวย
I had a rule for every mile I'd run, I'd be done.
เจองูไล่ฉก หลบคิวได้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เอ้า ไอ้นี่เนียน เดี๋ยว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  <laughs> ขโมยมังกร อ้าว นิ่งเลย แปด เอามาเอามาเอามา แกมาติไปละ ไอ้นี่อะไรอะ ไม่มีแฟลชไหมเหรอ เฟดรัด
What's on my back? Not your concern.
เฮ้ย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  อู้
One more needle down.
Magic dooms us, but perhaps it can save us.
โอ้ยด้านบน หนึ่งวีสองปะเนี่ย อะไรมันไม่มีกันเวท มีแต่เกาะ
If I fall, the scroll must be destroyed. Target.
โอ้ย
Know what I miss? Drunken skill. The next.
Your team has destroyed a turret.
I can tell you what's on this scroll.
เฮ้ยเฮ้ยเกฟตายปะเนี่ย เอา
Shut down.
โอ้ย
Your team has destroyed a turret. The runes decide my path.
อุ้ย <laughs> แฟดไปโดนอันติ
Better you than me. You know what I could use?
เนาะ อุ้ยผมกดสัญญาไม่ทัน
Another game. Right.
ว้าววิ่ง
Release.
อุ้ย <laughs> รองเท้ากันเวทช่วยชีวิต
Time to reflect on what we have learned.
หน้ามัน เพื่อน เมื่อกี้ผมกดสัญญาแล้วมันแต่แบบมันไม่ออกอะ เฮ้ยมันอันติใส่นาฟิลิ
Leave now.
เฮ้ย เฮ้ยตัวเท่ ตัวทอง เฮ้ย ไอหมอนี่ฉุนเกิน เอามันเพื่อน เฮ้ย มันโหลดกระสุนอยู่ <laughs> กระสุนหมด บ้านแตกหมดแล้วมั้ง เหลือมอไฟกันคนเดียว มอไฟเกาะห้าร้อย หืมมง ยังไงยาโอะวินวอล บ้านแตกละ เมื่อก่อนมันทำได้นะกด R แล้วสัญญาโคตรเท่ จี